ตัส
ปลอบโยนกัน
โลชั่นกันแดดฟาริส
วันที่เสียใจ รวมยินดี วันที่ยิ้มได้ นี่คือความหมาย
คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์
ของเพื่อนใช่ไหม
ที่นี่ร้านกาแฟไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ
งั้นให้ฝนเลี้ยงนะ ฝนอยากเลี้ยงอ่ะ
วันนี้เราต้องไปโรงเรียนไม่ใช่หรอ อืม ก็ว่าจะเอาใส่กระเป๋านักเรียนไปอะ ลูกคนนะไม่ใช่ลูกบาส
โอ้อย่าร้องนะคะ โอ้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 อย่าร้องนะ
โอ๊ยนี่จะเลี้ยงยังอุ้มไม่เป็นเลย มาพี่อุ้มให้ดู โอ้ อืม
มามามาตาฝนบ้าง
โอ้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 ยมันไม่ใช่แบบนั้น มานี่มานี่ อืม
คุณนี่เลี้ยงเด็กเก่งเนาะ
ฉันเลี้ยงน้ำฝนมาตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะค่ะ
ผมชงนมให้แล้วสามขวดผ้าอ้อมเตรียมไว้สี่ชิ้น ขาดเหลืออะไรอ่ะ ในนี้มีแบงค์พัน โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย โอ้ยแล้วก็มาเป็นอย่างนี้หน้าตาก็เหมือนกัน ไอ้จะมาอุ้ยไม่จะมาบอกว่าไม่ใช่อะไรฮะ
คุณนิดาครับ คุณนิดาครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ว่าไงจ๊ะ
ขอซื้อที่ตรวจครรภ์อันหนึ่งครับ
ที่ตรวจครรภ์ เอาไปให้แม่เหรอ
เออคือ
หรือว่าแฟน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แฟนผมเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท แฟนคนอื่นด้วยเหรอ จากประสบการณ์การเป็นดีเจของนิดาฟันธงว่าทำแฟนเพื่อนท้องแน่ๆช่วงนี้อัตราการเพิ่มของประชากรในคอนโดสูงจัง
แม่ครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกอ่ะผมจะไม่เห็นด้วยกับการมีน้องสักเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็พร้อม ยินดีที่จะอยู่ข้างแม่นะครับ
สาม เออ คือแม่อะแม่
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับแม่
น้องฟอไม่อยู่กับเราแล้วลูก
แท้งเหรอครับ
ไม่ใช่
เราเพิ่งไปโรงพยาบาลมา หมอบอกว่าแม่คิดไป
ไม่เป็นไรนะครับแม่ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ
สาม ใครมาลูก
เซตนี้สำหรับบำรุงสมอง น้องโฟจะได้ฉลาดฉลาดไม่เหมือนพ่อไงจ๊ะ
ขอบคุณมากๆนะครับคุณลุงครับ แต่ของเก่า ยังเยอะอยู่เลยนะครับ
มาได้เรื่อยๆ โอ๊ย ไม่ต้องซึ้งใจขนาดนั้นหรอกจ้ะมาได้
ฉันว่าเป็นเอกคงหิวแล้วล่ะหานมไม่กินเถอะ
แต่นมหมดยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ งั้นทำไงดีล่ะ
ฉันก็สั่งข้าวผัดมากินดิ
จะกินได้ไงเด็กยังไม่มีฟันเคี้ยว
งั้นทำไงดีล่ะ
เอาหลอดมาด้วย เอาไหนไหนแยกเคี้ยวหน่อยดิจ้าหนู
พวกเธอจะแกล้งเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห คุณพ่อดีเด่นปกป้องลูกสุดที่รัก เอ้าขอโทษคุณพ่อหน่อยเร็ว
ขอโทษค่ะคุณพ่อ จะไปไหนคะพี่กวินกำลังสนุกเลย
จะเอาเด็กไปส่งสถานสงเคราะห์คืนอยู่ที่เนี่ยเด็กต้องแย่แน่
ๆที่นั่นอาจจะแย่กว่าที่นี่ก็ได้นะ
ๆช่างปะไร ไม่ใช่ลูกฉันซะหน่อย
น่าสงสารเด็กจังเลย
ก็ในเมื่อมันวางอยู่ตรงหน้าห้องฉันน่ะ ฉันก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่ พวกเราทุกคนก็จะช่วยดูแลด้วยนะ เพราะเด็กอ่ะถูกทิ้งไว้ที่ตึกของเรา พวกเราทุกคนก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยนะ
จริงด้วยไอติมอ่ะเป็นคนรักเด็กมากเลยนะ ฝนเองอ่ะก็ชอบเลี้ยงเด็กเหมือนกัน
แล้วเราจะต้องเลี้ยงไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ จนกว่าจะเจอพ่อกับแม่เด็กตัวจริงไง
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
เจอแล้ว เจอพ่อตัวจริงของเด็กแล้ว ฮะ ไม่ต้องหาเจอแล้วเอาเด็กไปคืนได้เดี๋ยวนี้เลย
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณนิดา
ขอบคุณจริงๆนะครับที่ช่วยดูแลลูกผม
ไม่เป็นไรครับยินดี
ต้องขอโทษด้วยนะครับ แฟนผมคงวางผิดห้องนะครับ ผมเพิ่งรู้ข่าวจากคุณนิดาเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ที่หาพ่อเด็กได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่ช่วยสืบสอถามคนนู้นทีคนนี้ทีโอ๊ยงั้นไม่เจอหรอก
ไหนบอกว่าจะไม่เอาไปเมาส์ครับ
นี่ก็ไม่ได้เมาส์แค่ช่วยกระจายข่าวเฉยๆ
โอ้
ฝีมือ
ตอนที่รู้ว่าเป็นพ่อเด็กกับตอนที่รู้ว่าไม่ได้เป็นพ่อเด็กตอนไหนตกใจมากกว่ากัน
ผมไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกแล้ว
ดี ยิ้มได้แล้ว อืม อย่างเงี้ยต้องฉลองหน่อย
ขอบใจนะที่เลี้ยง
อืม ขอบคุณคนโน้นสิ
เป็นคนคนหนึ่งที่ชีวิตไม่มีใคร จะทำยังไงเมื่อข้างในฉันว่างเปล่า จะมีอะไรเปลี่ยนจากใจที่เคยแสนเศร้า ให้ดีกว่าเดิม จนมาวันหนึ่งตั้งแต่ฉันได้พบเธอ
อ้วนเหรอลูก
จะเจออะไรก็ยังยิ้มได้เรื่อยไป
คอยดูนะ ฉันจะต้องลดความไม่ผอมให้ได้
คงมีอะไรเปลี่ยนจิตใจ
ถ้าฉันไม่ห่วงอ่ะฉันไม่มาห้ามเธอหรอกเว้ย
ให้มองโลกสดใส
เป็นห่วงกัน แล้วเป็นอะไรกันอีกหรือเปล่า
ฮู
ชอบพี่สาวนะใช่ไหมล่ะ
ฮูเธอเปลี่ยนฉันด้วยรักที่ล้น
ฮะ รู้ไหมว่าฉันกับพี่กวินเนี่ยทำด้านนี้แค่สองวันเองนะ
ใจ ทุกวันไม่เหมือนเก่า
เดี๋ยวดูพุงพี่กวินซะก่อน
เธอเปลี่ยนฉันให้วัน
มันก็เป็นแฟนกันแล้วสิ
จริงเหรอคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี้ชีวิต ไม่ต้อง
ที่คุณคุยกับผมอยู่เนี่ย คนอื่นก็อาจจะมองมุมอื่นก็ได้ใช่ไหม
อีกต่อไป เพราะเธอ